มีคำถามมาจากนะฮะ FC นะครับผมที่ใหม่ในการเลี้ยงไก่นะฮะ พอดีเขาบอกว่าเขามีไก่หนุ่มตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยากจะเริ่มเลี้ยง นะครับ ไก่หนุ่มตัวนี้สู้ไก่แล้วนะฮะ มีไก่หนุ่มตัวหนึ่งแต่ก็ใหม่นะครับ ว่าไม่รู้จะเริ่มแบบไหนยังไงดีนะฮะ เห็นพี่ข้างๆบ้านนะฮะใหม่เหมือนกันเลี้ยง นะฮะป่วยไปแล้วครับ นะฮะ ไม่รู้จะต้องระวังอะไรยังไงครับ ไก่ถึงจะไม่ป่วยแล้วก็สามารถเลี้ยงต่อเนื่องได้ยาวๆ ต้องเริ่มแบบไหนเริ่มยังไงนะครับ <coughs> นะฮะ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ นะเดี๋ยวผมตอบคำถามให้นะครับสำหรับไก่ใหม่นี้ไม่น่าจะยากนะครับ ผมก็ผ่านไก่มาเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับไก่ใหม่ๆเนี่ยเริ่มเลี้ยงเนี่ยผมก็เริ่มเลี้ยงมาหลายตัวนะครับลองผิดลองถูกมาหมดแล้วนะครับผม ทิ้งไปแล้ว5ตัว10ตัวแล้วนะครับ กว่าจะรู้ว่า ยังไงบ้างนะครับ เริ่มเลี้ยงไก่ใหม่นะครับ <coughs> มีไก่หนุ่มตัวนึงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ แน่นอนละสู้ไก่แล้วนะฮะอาจจะสู้หรือยังไม่สู้นะครับ แต่ส่วนมากแล้วถ้ามีเนี่ยมันจะสู้ไก่แล้วล่ะนะครับ เอาที่สู้ไก่แล้วแล้วกัน นะครับ เอา มาอันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลย เอามาขังสุ่มก่อนนะฮะ ไก่อาจจะ จับมาจากฝูงนะครับ ยังไม่เคยสุ่มนะครับ ยังไม่ชินสุ่มนะฮะ เอามาขังสุ่มก่อน การที่จะเอาไก่มาขังสุ่มเนี่ย ไก่ใหม่ตัวหนึ่งเนี่ย นะครับผม ขังสุ่มเนี่ย บางตัวป่วยในสุ่มก็มีนะครับ สังเกตไหมครับ ท่าน นะฮะ ที่เคยเลี้ยงไก่อยู่แล้วนะฮะ ป่วยได้นะครับ ป่วยได้ผมก็งงเหมือนกันจับจากฝูงมาตอนแรกก็ปกติดีๆไม่มีอะไรครับ เอามาขังสุ่มเหงาซึมขี้ขาวก็มีนะฮะ นะครับผมเราเอามาขังสุ่มก่อนให้เขาชินกับการขังก่อน เขายังไม่เคยชินไม่เคยอะไร บางคนเอามาตีเลยปั้มเลยนะฮะ ปั้มเลยตีเลย ตีปุ๊บเอามาขังไว้ในสุ่มอีก จากที่เขาวิ่งวิ่งอยู่ใน กับเพื่อนเพื่อนเขาอะนะฮะ แล้วเอาเขามาออกมาจากฝูงแล้วเขาเอามาตีเลย นะฮะ เอามาขังสุ่มวันเดียวแล้วก็ตีเลย ตีเสร็จ นะฮะ ตีเขาเสร็จ เอามาขังสุ่มไว้ คิดดูครับสภาพ จะขนาดไหนนะครับ อาทิตย์ตีก็ตีละห้าวคึกขนองก็ตีไป พอตีเสร็จ ก็เอาหนีจากเพื่อนมาเอามาขังสุ่ม มันก็คือความเคยชินของไก่ มันก็จะ เศร้าเหงาซึมคิดถึงเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็เหมือนเรานะครับ เรียนจบมาทำงานกรุงเทพคิดถึงบ้านนะฮะ ไก่ก็คง มีจังหวะนั้นเหมือนกัน อันนี้ผมคิดเองนะฮะ ผมเห็นมันเงาเงาเนาะนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเอามันมาขังก่อนอย่าเพิ่งเอามันไปตบไปตีอะไรกับใครเอามันมาขังก่อนขังไว้สักอาทิตย์หนึ่ง นะฮะอาทิตย์หนึ่งในระหว่างขังเนี่ยนะฮะในระหว่างขังเนี่ยกินข้าวกินน้ำปกติเหมือนชาวบ้านเข้าไป นะฮะ เอามาเช็ดน้ำให้มันชินน้ำก่อนนะครับ เช็ดน้ำ เช็ดน้ำ บางน้ำเย็นนะฮะเช็ดน้ำบางๆตอน เช้าเมื่อสายๆจะมีแดดนะครับเช็ดน้ำตากแดดตากแดดก็ อย่าตากนานนะครับอย่าให้อ้าปากนะครับตากแดดพอนั้นนะฮะให้เขาชินในการเช็ดน้ำนะฮะในการอาบน้ำนะฮะในการอาบน้ำเพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยเกิดมายังไม่เคยได้แบบโดนคนมาจับอาบน้ำเลยนะฮะอาบน้ำ แห้งเสร็จเอาไปขังสุ่มให้เหมือนเดิม นะฮะขังสุ่มตื่นมาอีกวันหนึ่งก็อาบน้ำ เอาไปขังสุ่มให้เหมือนเดิมเช่นกันนะครับ ทำแบบนี้นะครับ1อาทิตย์นะฮะ พอทำแบบนี้1อาทิตย์เสร็จนะฮะในระหว่างอาบน้ำนั่นน่ะก็คือต้องใช้ ช่วงแรกๆเลยช่วงแรกๆนี่ใช้ พวก แชมพูสระผมนะฮะแชมพูสระผมของคนเนี่ย นะครับเช็ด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 ให้ขนไก่เนี่ยมันจะได้เข้ากับน้ำได้ง่ายขึ้นแล้วก็มันจะไป ไล่ไอ้พวก ไรไก่นะครับบ้านนอกเขาเอิ่นให้ครับให้ไล่ให้นะครับพวกไรไก่ที่มันเราสังเกตดูในตัวไก่ตัวไก่ใหม่ๆเนี่ยมันจะมีพวกตัวเล็กๆเหมือน ไรเหมือนนะ ถ้า มันจะมีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ในตัวมันนะมีครับมีสังเกตดูเปิดดูในใต้ขนในอะไรมีนะฮะสังเกตดูตัวขาวๆเล็กๆบางทีเห็น เอาพวกแชมพูพวกอะไรไล่เช็ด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 ให้หมดเลยนะครับผม นะฮะเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ ไล่แชมพูเช็ดให้หมดแล้วก็ไปตาก เอาไปตากแดดนะฮะ เช็ดแชมพูอยู่ประมาณสัก1อาทิตย์นะฮะ ตากแดดเช็ด1อาทิตย์ตากแดดนะฮะ เสร็จปุ๊บนะฮะก็1อาทิตย์ผ่านไป แล้วก็เอาเขาไป เขาเรียกว่าจะถ่ายยานะครับจะถ่ายพยาธิ นะไก่ที่จับจากฝูงมานะครับ มันจะมีพยาธิอยู่ในตัวมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้พยาธิเราป้อนยาป้อนอะไรเข้าไปเนี่ยพวกพยาธิก็แบ่งกินกันไปหมดนะครับมันก็จะทำให้รำคาญ ท้องไส้มันจะทำให้การเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อการที่เราอยากจะได้ฟิตกล้ามเนื้อตรงนั้นอยากจะฟิตตรงนี้มันไม่ขึ้นนะฮะ นั่นคือต้องถ่ายพยาธิก่อนการถ่ายพยาธิก็คือ โดยเทคนิคผมนะบางคนก็ถ่ายเลยโดยเทคนิคผมจะเอาไปเตะก่อน เตะก็สัก5 หรือ 10 นาทีนะฮะเตะกับอาจจะมัดไก่นวมมัดปากไก่นวมไว้หรือปิดพลาสเตอร์บนปิดพลาสเตอร์ล่างของไก่นวมไว้นะฮะแล้วก็ ให้ไก่เราเตะนะครับให้ไก่นวมเตะเราได้บ้างนะครับก็ให้มันเตะกันสัก5 นาทีก็ได้นะครับบางคนก็คิดว่าไก่เรามันตากแดดพอได้ ทำเนื้อทำตัวได้แล้วก็ลองดูพอเตะเสร็จปุ๊บเตะเสร็จปุ๊บก็นะครับเตะเลยครับเตะตอนเช้านะครับเตะเสร็จปุ๊บ เตะตอนเช้านะครับเช้าประมาณ6 โมงเลยนะครับเลี้ยงไก่ต้องตื่นเช้าครับเตะเสร็จปุ๊บถ่ายยา ถ่ายที่ถ่ายยานะครับที่เขาขายตามร้านขายยาไก่นะครับนะมาถ่ายเลยครับ อะไรก็ได้นะครับถ่ายยาถ่ายนะครับว่ากินเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ก็กินเข้าไปนะฮะกินเสร็จปุ๊บ กระเพาะยังไม่มีข้าวนะฮะกินเสร็จปุ๊บน้ำตามเยอะๆนะครับน้ำเยอะมากน้ำวันนั้นต้องพิเศษมากๆเลยนะครับ นะฮะน้ำต้องพิเศษมากๆวันนั้นต้องกินน้ำเยอะที่สุดจนกระเพาะจะแบบนั้นเลยนะครับเพื่อที่จะให้ยาเนี่ยมันจะไปในลำไส้มันจะไล่ตัวยาเนี่ยไปในลำไส้ทุกที่น้ำไปตรงไหนตัวยาก็ไปตรงนั้นนะฮะ เสร็จปุ๊บสักประมาณ ถ้าเป็นผมนะผมประมาณสัก เที่ยงนะฮะถ่ายตอนประมาณ6 โมงเช้า นะครับผมจะรอสักคือไก่มันจะต้องขี้ตอนเช้านะครับผมมันจะขี้อีกรอบหนึ่งถ้าเราแค่ไม่กินน้ำเยอะมันจะขี้ถ่ายอีกเราก็จะไปต้องไปสังเกตดูนะครับถ้ามันมีการถ่ายแล้วมีพยาธิแล้วหรือว่ายังไม่มีอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีการถ่ายแล้วเนี่ยเราค่อยเอาข้าวอะไรให้มันกินนะฮะเอาข้าวเอาน้ำให้มันกินนะครับผม นะครับผมก็สักเที่ยงนะครับเที่ยงหรือบ่ายโมงนะครับเสร็จผมก็ จะเอาข้าวเอาอะไรเขากินเลยเขาก็จะถ่ายออกมาถ้ามีพยาธิก็มีถ้าไม่มีพยาธิก็คือไม่มีเหมือนกันนะอาจจะไม่มีก็ได้นะไม่ใช่ว่าถ่ายแล้วไม่ออกยาไม่ดีไม่ใช่นะครับไม่มีพยาธิก็เป็นได้เหมือนกันนะฮะในบางครั้งบางจังหวะมันยังไม่ออกมานะครับผมการถ่ายพยาธิไก่ใหม่ต้องถ่ายอีกรอบนึงซ้ำอีกรอบนึง ในสักอีกสัก2 อาทิตย์ก็ถ่ายอีกรอบนึง นะฮะหลังจากนั้น ก็เลี้ยงได้เลยนะฮะหลังจากนั้นก็เลี้ยงได้เลยนะครับก็จะมีการ ถ่ายไล่ไรไก่นะครับ2ถ่ายพยาธิจากตัวไก่นะครับ นะฮะพอถ่ายพยาธิจากตัวไก่เสร็จปุ๊บก็ เริ่ม เลี้ยงได้นะครับเริ่มเลี้ยงได้นะครับผม แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเรื่องวัคซีนนะไม่แน่ใจว่า น่าจะมีมาแล้วจาก ต้นสายที่เขา พัฒนานะครับส่วนมากเขาจะทำวัคซีนไก่อยู่แล้วนะฮะ นะครับผมก็เริ่มเลี้ยงได้เลยเริ่มเลี้ยงก็ไปฟังอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับในการเริ่มเลี้ยงนะครับอันนี้คือการเตรียมตัวสำหรับไก่หนุ่มตัวหนึ่งเตรียมตัวประมาณนี้นะฮะเตรียมตัวเขานะครับเพื่อที่จะให้เขาพร้อมที่จะ เข้าสู่ ให้ชินกับสุ่มนะฮะแล้วก็ให้ไม่มีพยาธิเพื่อที่จะแย่งอาหารเขาแล้วก็เพื่อให้เขา มีการได้ฟิตซ้อมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้เขาชินกับแดดนะฮะ นะครับผม มีไล่ไรในตัวเขาเพื่อจะไม่ให้มันรำคาญใจรำคาญตัวให้มันคลายกล้ามเนื้อมันเขาเรียกว่าให้มันคลายแบบคือผ่อนคลายอ่ะถ้าเป็นคนก็ <coughs> พร้อมแล้วอะไรเงี้ยผ่อนคลายพวกไรพวกอะไรมันจะคันนะฮะคันมันก็จะ เคยเห็นไก่มันซอยขนเล่นไหมครับมันไล่อะไรนะฮะในตัวมันนะครับสังเกตดูนะครับ พวกแชมพูพวก แชมพูยาสระผมอะไรพวกนี้นะครับก็เอามาไล่นั้นได้นะครับ นะฮะอย่าลืมนะครับ ไล่ไรก่อนนะฮะกาดแดดอาทิตย์หนึ่งนะฮะแล้วก็เอามา เตะสัก5 นาทีแล้วก็เอามาถ่ายยานะครับถ่ายยาก็ประมาณครึ่งวันนะฮะ นะครับผมก็เอาข้าวน้ำให้กินหลังจากนั้นก็ เข้าคอร์สได้เลยนะครับเข้าคอร์สได้เลยก็พักสักหน่อยนึงสัก3 วันถึง5 วันก็ปั้มสัก10 นาทีนะครับก็ลองดูนะครับผม แล้วก็มาฟังในอีกคลิปต่อไปนะครับว่าไก่หนุ่มเนี่ยนี่คือการเตรียมตัวนะครับส่วนไก่หนุ่มที่แบบ จะเลี้ยง ต้อง เริ่ม ยังไงอีกทีหนึ่งครับว่าเลี้ยงแบบไหนคอร์ส14 วันยังไงนะครับ